แค่มองตาก็เข้าใจ
เริ่มซื้ออีซูซุตั้งแต่ปี 2530 นะครับ
เมื่อนานแล้วที่มีเธอกับฉัน
ธุรกิจของผมนะครับบริษัทเกียรติศักดิ์ขนส่งนะครับจะตั้งอยู่ที่
ผูกพันจนเหมือนเพื่อนที่วางใจกันเสมอมา
ตำบลนาดีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ประกอบกิจการขายวัสดุก่อสร้างครับคอนกรีตผสมเสร็จนะครับ แล้วก็จะมีกิจการปั๊มน้ำมันเป็นของปั๊มน้ำมันคาลเท็กซ์นะครับ ร่วม 30ครับ30กว่าปี
30 กว่าปี
จริงๆมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเลยค่ะ
ใช่ ใช่ครับตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเลย
นี่ก็มาเป็นเจนลูกนะครับผมก็มาลูกเป็นคนดูแลต่ออีกทีหนึ่ง
ครับ
บริหารอีกทีหนึ่ง
อ๋อบริษัทชัดชัยค่ะรับขนส่งสารเคมีทั่วประเทศนะคะเป็นพวก
ใช่ครับ
จะเหนือจะใต้ไม่ว่าจะไกลหรือใกล้
สารเคมีอะค่ะกรดเกลือโซดาไฟ ไฮคลอแล้วก็เรา
ครับผม
เราจะไปด้วยกัน
มีส่งประปา ทั่วประเทศ
พาผมไปชมหน่อยได้ไหมครับรุ่นแรกที่ซื้อกับเราไป
เอาหัวคันน้ำเงินใช่ไหมคะนานมากอะ
คันไหนครับ อ่ะ สัก20 ปีได้ไหมครับ
เกิน
เกิน <laughs> ตั้งแต่สมัยเรียนไหมเนี่ย
ตั้งแต่เรียนเลยค่ะ
โอ้โหตั้งแต่เรียน
เพราะว่าที่นี่เปิดตั้งแต่ปี42
ล้อหมุนวิ่งชิวเข้าเกียร์แน่วแน่ไว้ สู้สู้คนไทยสู้ไปด้วยกัน อิซูซุขอเป็นเพื่อนทุกเส้นทา
ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณพ่อคุณลูกแล้วก็ยูโร5ก็คุณหลานแล้ว
ง เคียงข้างความฝันคนไทย
นะครับผม
อีซูซุสงวนไทยกรุงเทพนะคะ สัญญาจะดูแลแล้วก็เคียงข้างคุณลูกค้าตลอดไปค่ะ